สมมติว่าเราจะเอาแค่กายอรหัตผล หมดกิเลสอาสวะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ก็ ไม่จำเป็นต้องได้กายมหาบุรุษ เหมือนพระอรหันตสาวกทั้งหลาย บางรูปก็ได้บาง บางประการ สองประการสามประการมั่ง แต่เต็มตั้งสามสิบสองประการ ได้นิดๆหน่อยๆอย่าง พระมหากัจจยนะงั้น นี่นะจ๊ะ เราจะถ้าเราได้อ่านในพระไตรปิฎก ก็เท่าที่ครูวิทยาอ่านมาในเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ ก็ยังไม่เคยเห็น พญามารมาทูลอาราธนาพระอรหันต์ให้เข้านิพพาน มีไหมลูก
ครับ ยังไม่มีครับ
มีแต่ อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเราใช้คำไพเราะนะ อาราธนาให้เข้า นี่เนาะ เนี่ย พญามารนี่จะกลัวกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษ เพราะกว่าจะได้กายนี้มา ต้องสร้างบารมีอย่างน้อย ยี่สิบประสงค์ไขแสนมหากัป ต้องผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยห้าแสนกว่าพระองค์ และกายมหาบุรุษนี้นี่ มีอย่างมาก ก็ กับหนึ่งแค่ห้าพระองค์ที่เรียกว่าภัทรกัป เราตามทันไหมจ๊ะ บางกัปก็ไม่มีกายนี้เลย แล้วเราก็ไม่เคยอ่านเจอว่าแม้แต่พระปัจเจกพุทธเจ้า มารจะอาราธนาเข้านิพพาน
เออ
มีไหม
ยังไม่มีครับ
พระอรหันต์ก็ไม่อ่านไม่เห็นนะ
ครับ
พระปัจเจกพุทธเจ้าก็อ่านไม่เห็นใครเห็นช่วยกิ้งกลางมาหน่อยครูไม่ใหญ่จะได้แก้ เห็นมีแต่กายลักษณะมหาบุรุษ
ครับ
นี่เนาะ แปลว่าลักษณะมหาบุรุษนี่สำคัญเนี่ย สำคัญมาก ที่พญามาร กลัว นี่เนาะ
ครับ
อย่างสมมติหัวหน้าชั้นก็ มารก็ระย่อระยะระดับหนึ่ง นี่นี่ นี่นะ <laughs> แต่ถ้าได้ลักษณะมหาบุรุษแล้วก็เพราะอะไร ที่มาต้องรีบอาราธนาให้เขา
ครับ
ถ้าจะอยู่นานๆต้องรับปากก่อนว่า โปรดอย่างเดียว
อ่ะ
นี่เนาะ
ครับ
โปรดอย่าปะทะ โปรดสรรพสัตว์ได้ เนี่ยบอกไปแล้วเดี๋ยวหัวหน้าฉันก็จะจำมาบอกตอบ
ครับ
อืมครูบัวใหญ่อีกสิ นะทำไมเนี่ย ถึงกลัวลักษณะมหาบุรุษ แล้วถ้าลักษณะนี้เกิดพลุบเดียวหมดทั่วโลก
อ่ะ
โอ้
โอ้
นี่เนาะ
ครับ
เออ อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
นี่เนาะ
โอ้
นี่เนาะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิด
ครับ
อ่ะ
อ่ะ โอ้
แต่ว่ามันนานนานนาน
อ่ะ
นานมากๆนี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ดี
ครับ
เอาค้างคาไว้หน่อย แต่แรกว่าวาด วาดภาพจะเอาไว้ให้ดูแล้วจะอธิบายหน่อยเดี๋ยวกลัวจะหัวหน้าฉันจะตามมาตอบ ครูไม่ใหญ่เนี่ย นั่นอย่าไปรู้เลย
อ้าว
นี่เนาะ นี่ เพราะว่า อืม นั่นน่ะสิ
อ่า
<laughs> นี่นะ อืม นี่วาดพอเข้าใจนะจ๊ะ เข้าใจเอง
ครับ
รีบวาด <laughs>
ขอเข้าใจมาก
อืม อืม เรามาฟังอันนี้ต่อหน่อยหนึ่ง
อ่า
นี่ท่านอชิตภิกขุได้รับการพยากรณ์แล้ว ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เราจำได้ใช่ไหมจ๊ะ ส่วนทางฝ่ายท่านอชิตภิกษุนั้น เมื่อท่านได้รับพุทธพยากรณ์ในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากพระบรมศาสดาแล้ว ความปลื้มปิติโสมนัสยังหาที่สุด มิได้เนี่ย ก็พลันมันเกิดขึ้นอยู่ภายในใจของท่านในทันที ปานประหนึ่งว่าตัวท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในวันพรุ่งนี้เลยทีเดียว อืมนี่เนาะ โอ้ใครๆก็ปลื้มอย่างนี้ทั้งนั้นถ้าได้รับพุทธพยากรณ์นี่นะ และไม่เพียงแต่ตัวท่านอชิตภิกษุเท่านั้นที่บังเกิดความปลื้มปิติใจ เหล่าเทวดาและมหาชนทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนั้น ต่างก็พลอยเกิดความปลื้มปิติยินดี ที่ได้เห็น ว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งคือท่านอชิตภิกษุ ด้วยตาของตัวเอง ทั้งมนุษย์และเทวดาตามทันไหมจ๊ะ พร้อมกันนั้นมหาชนทั้งหลาย ต่างก็ได้ประคองอัญชลีและตั้งความปรารถนาคล้ายๆกันว่า มหาชนนั่นนะจ๊ะ เทวดาด้วย ถ้าหากเราไม่ได้บรรลุธรรมในยุคของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้แล้ว ก็ขอให้เราได้บรรลุธรรมในยุคที่พระอชิตภิกษุรูปนี้ ได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิด นี่ตั้งความปรารถนาเลย นี่นะจ๊ะ